หนูเค็ม
ทุกคนพี่คนนี้มาซื้อทุเรียนดิฉันอีกแล้วค่ะ โอ้โห
เจ็ด
นับเงินแบบนี้ นับเงินแบบนี้เลย โอนจ่ายได้นะคะ
ไม่ไม่ไม่จ่ายเงินสดเลย
วันนั้นเอาไปสามสิบกิโลวันนี้เท่าไหร่นะคะ วันนี้มาเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดโลค่ะ
สามสิบเอ็ดกิโลนะคะ
แปดพันเท่าไหร่
เต็มเข่งเลยแต่ลูกสวยมากเลย
แปดพันสาม
แต่ลูกสวยมากเลยค่ะ
มันแปดพันหกแปดแปดสิบ
สามสิบกินหมดแล้วเหรอคะ
โอ้โห
สามสิบโล อยู่กันกี่คนคะเนี่ย
แปด
แม่แม่ก็อยู่ชนเหรอคะ
จ้ะพันสามพี่
อ๋อ
ไม่ให้บอสหรอกให้พี่ใคร
โอเค ต้องให้หนูแล้วค่ะ
ไม่ให้บอส
เออ
บอสกำลังถ่ายคลิปอยู่ไง
ค่า ค่าแรงกี่วันก็นับไปนะน้ำฝน ค่าแรงกี่วันนับไปนะ
ไปกูไปหาเนี่ย
เอากล่องมา เอากล่องกลับมาแพ็คใหม่เหมือนเดิม จะได้ไม่ต้องเปลืองกล่อง
ไปเลยสงกราร
เนี่ย น้องเอากล่องเก่าก่อน
ทุกคนวันนี้ขายอยู่นะคะ
กล่องใหม่เก็บ
วันนี้ขายอยู่
เออ
ทุเรียนเหลือไม่เยอะแล้ว ใคร ใครอยากทานก็ทักแชทได้เลยนะคะ นี่เหลืออยู่ประมาณสามขิงเนี่ย
แม่เขาบอกว่าเอากล่องเก่าก่อน
เออ
เอากล่องเก่าพี่ไม่ต้องใช้กล่องใหม่ เอากล่องกลับมาอยู่ ถ้าไม่พอค่อยเอากล่องใหม่
นั่นแหละเข่งข้างๆโน่นทางนู้น
อย่างเงี้ยค่ะ กล่อง
นี่เหลือแค่สามเข่งแล้วค่ะเหลือแค่สามเข่งแล้ว
นี่เลย
กล่องกลับมาไม่ครบหรอกเพราะว่าแจกเข้าไปสองกล่อง
วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์นะคะเดี๋ยวอาจจะไลฟ์ เดี๋ยวอาจจะไลฟ์ช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าอะไรนะทุเรียนมีไม่เยอะ พนักงานขายหมดตั้งแต่
โอ้ใหญ่ลูกสวยเนื้อ
อันนี้ไปเที่ยวไหนกันมาหรือเปล่าคะ
ไม่ ตั้งใจมาเนี่ย ตั้งใจมานี่ เพราะว่าเห็นว่า เปิดขายวันนี้
ตัวเพิ่งกลับจากบุรีรัมย์มาเมื่อวานนี้เลย ไปงานบวชแฟนมาค่ะ
ก็ดูอยู่ว่าอืมเขาเต้นกันสนุกนะกับคุณพี่ปอง
เออ กับพี่ปอง แม่เลือกได้นะเอาเอาลูกไหนที่มัน
อันนี้เราเลือกหมดแล้วเนี่ย
อยากได้อยากได้ลูกไหนก็ แต่เลือกเป็นนะเนี่ย
แม่กำลังแม่กำลังปลื้มว่าภูมันใหญ่ทำไม
แต่เลือกเป็นนะเนี่ยเลือกลูกสวยมาก
มันใหญ่ อุ้ยมันคือแบบเปลือกมันบางไง
แล้วแม่แม่จะเอาอีก เออแม่
แม่สงสัยตรงนี้ว่าทำไมมันใหญ่
ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
แม่จะลองสักลูกไหมล่ะ
ไม่เอาไม่เอา มันใหญ่ไป
บอกไม่ไหว
แม่บอกมันใหญ่ไป แม่บอกมันใหญ่ไป แต่ลูกอย่างเงี้ยปอกง่ายแล้วค่ะลูกสวยๆแบบนี้เนี่ยปู
แม่ถาม ใช่ใช่แล้วก็เปลือกบาง เปลือกบางทุกลูกเลย
ปูแน่นๆปูแน่นๆ
เออแต่เปลือกบางมากนะ ก็สิบสี่ลูกอ่ะ เปลือกบางทุกลูก เพียงแต่ว่าลูก
อ่าการันตีค่ะ
เอาจริงๆสิบสี่ลูกเปลือกบางทุกลูก แล้วก็
อ่า
เอ่อ คือเนื้อเนี่ยหนาเม็ดในเล็ก
อ่า
อร่อย
เห็นปะล่ะการันเตอร์การันเตอร์ตัวการัน
หวานมัน กลมกล่อม กำลัง
การันเตอร์พี่อะไรนะคะ
กะกำลัง
พี่อะไรนะ
วัน
อ่ะพี่อะไรนะ
วัน
เออพี่วันเออการันเตอร์ทุกการันตี
กำลังเตย
การันเตอร์ทุกการันตี
อร่อยอร่อย เนื้อใช้ได้ ชวนแม่มาแม่
แม่ต้องมาวันที่สิบเจ็ดสิถ้าอยากถ่ายกับหนูสวยๆอ่ะ
กระโดดขึ้น แม่ แม่กระโดดขึ้นรถเลย
มาอีกทีนึง นี่เขามีเขามีบูธมาเปิดเต็มเลยนะ ของของกินหนูจะไปออกบูธให้เขาหน่อย เขาเชิญหนูไปวันที่สิบเจ็ดที่เป็นท่านจันทร์นะคะ ทุกคนใครอยากไปเจอกันก็ไปได้นะคะ งาน
ท่านจัง
ได้ค่ะ มีบูธแบบบูธอาหาร
แม่มังคุดแม่แก่แล้วมั้ง
อ่ะไม่มีสวนมังคุดด้วยเหรอ
มีอยู่สิบต้น
อ๋อ
มีอยู่แค่สิบต้น
นี่ทุกคนจะเหมาเป็นเข่งแบบพี่วันก็ได้นะคะ ทุกคนทักแชทมาเลยนะคะสามสิบโลสามสิบโลเดี๋ยวมีส่วนลดให้ถ้าใคร ถ้าใครสั่งเยอะแบบพี่วันเนี่ยแบบสามสิบโลเดี๋ยวมีส่วนลดให้ค่ะ
มาเลย เอาเนื้อดีจริงๆเนื้อดี
เนี่ยเห็นปะล่ะเนื้อดีไหมคะเออ
เปลือกบางด้วย
การันตี แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วถ้ามันมีหลุดไปบางทีมันก็มันก็มีหลุดก็เคลมได้ค่ะ
มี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 ลูกหนึ่ง
เคลมได้เลย
ของพี่มีลูกหนึ่งได้เค็มเรียบร้อยแล้ว
ได้เคลมได้เลยหนูเคลมให้ไหมอ่ะการันตีหน่อยสิ
เค็มแล้วเค็มแล้วเค็มแล้ว
ร้านนี้เคลมไหมคะ
เอ่อมัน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 เหมือนแบบมันยังแก่ไม่ไม่เต็มที่
อ่า
แล้วก็สองสองโลแปดเขาเค็มให้เรียบร้อย
อ่าเห็นปะล่ะ
พี่เขาเค็มให้เรียบร้อย
บอกแล้วว่าเคลมให้นะคะ ทุกคนซื้อทุเรียนกับดิฉันสบายใจได้ เคลมให้ค่ะ ไม่ไม่ปิดร้านหนีแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีปิดร้านหนีค่ะ เออ
ไม่ติดหรอกเขามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหลง
เออมีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็สั่งทุเรียนนี่ย้ำอันนี้เลย บัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ ชื่อนี้บัญชีเดียวชื่อนี้บัญชีอื่นอย่าโอนเด็ดขาด บัญชีอื่นอย่าโอนเด็ดขาด ซื้อทุเรียนแพรรี่บอกต่อกันไปทุเรียนนี้บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นค่ะ เออนะคะ บริการส่งถึงรถด้วยนะคะสามสิบโลสี่กล่องสามสิบโลสี่กล่องค่ะ ขอบคุณพี่วันนะคะ พี่วันมาอุดหนุนทุเรียนอีกแล้ว อยู่ชนนะ แต่ว่าซื้อทุเรียนถึงนี่ หกกล่องวะ หกกล่องเหรอหกกล่องช่ำๆค่ะ นี่ทุกคนสั่งเยอะได้นะ ถ้าสั่งเยอะมาหน้าบ้านเลย สดจริงมาหน้าบ้านค่ะ <laughs> ถ้าสั่งถึงหน้าบ้านได้เลย
สองวันก็หมดแล้วถ้าปอกได้
กี่คนคะ
อยู่กันสิบคน
โอ้โหตระกูลใหญ่ครอบครัวใหญ่
สองวันก็หมดแล้วอ่ะ
ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวใหญ่ค่ะ
โดยเฉพาะหลานตัวเล็กๆก็ที่จองเป็นลูกเลย
อ่าตัวเล็ก
ครับ
แล้วว่ามีแต่คนทานทุเรียนใช่ไหมคะที่บ้าน
ใช่
ทานเก่ง ทุกคนมาสั่งหน้ามาสั่งที่บ้านหน้าบ้านได้นะคะ ใครจะต้องการแบบซื้อเยอะผ่านมาจันทบุรีอย่างเงี้ยอยากทานทุเรียนแพรรี่ ดิฉันดูแลหลังการขายดีนะคะ ไม่ต้องกลัวซื้อทุเรียนดิฉันไป ถ้าเจออ่อนเจออะไรดิฉันเคลมให้รับผิดชอบนะคะ เออ ให้ให้สบายใจได้ตรงนี้ แต่เราก็พยายามจะคัดให้อย่างดีแล้ว
แม่ยิ่งถ้าเป็นต่างประเทศใหญ่อย่างนั้นน่ะมันไม่เอานะ
เนี่ยพี่วันบอกว่าได้ไปครั้งที่แล้วก็
มันผ่าไม่ได้ผ่าไม่เป็น
ได้แต่ทุเรียน เอ่อเนื้อเยอะเปลือกบาง เนื้อเยอะเปลือกบางนู่นแล้วก็ แล้วก็เขาสั่งทุเรียนทอดอีกสองถุงนะคะ มีทุเรียนทอดด้วยโนนสองถุงกำลังแพ็คอยู่ ทุเรียนทอดสองถุงจ้า ทุเรียนทอดก็มีนะคะ ทุกคนทุเรียนทอดก็มีนะ สั่งได้ ใครที่ไม่ทานทุเรียนลูกทานทุเรียนทอดได้เลยนะคะ นี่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 ทุเรียนทอดมีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะแพ็คกันละ
ตรงนี้มีเจ้าของแล้วนะ
อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วเหรอ เออไม่เป็นไรเราก็สั่งมาอีก นี่มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ขายดีมาก ขายดีมากจริงๆค่ะ ถุงใหญ่ก็ได้นะคะ ถุงใหญ่ถุงละหมื่นค่ะ มีคนสั่งไปแล้วด้วยเราขายได้กี่ถุงแล้วนะ
กี่ถุงนะหกหรือเจ็ดหกถุง
หกถุงนะคะ ขายไปแล้วหกหมื่นนะคะ มีคนซื้อจริง ถุงละหมื่นค่ะ อืม
บอสคะ
ค่ะ
น้ำเรียก
ค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ
เออ นะคะ
เอาใส่ปากน้ำฝนจะเอาตังค์บอสอย่างเดียวเลยเหรอ
น้ำฝนค่าทุเรียนทอดอะน้ำฝน อันนี้เทให้ดูหน่อยสิที่เราขายนี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อทุเรียนทอดอุ้ยเนื้อสวยเนื้อใหญ่ เนื้อสวยเนื้อใหญ่ แผ่นใหญ่ค่ะ แผ่นใหญ่ สั่งทุเรียนทอดก็สั่งได้ทุเรียนทอดมีสองขนาดนะคะสองร้อยกรัมห้าร้อยบาทใช่ไหมสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบบาทนี่เธอดูเนื้อทุเรียนทอดเนี่ยดูแผ่นดูชิ้นที่เธอ นี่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 สนใจสั่งเลยนะคะ ทั้งทุเรียนทอดและทุเรียนลูกได้เลย ทักแชทได้เลยค่ะ ทักแชทได้เลย อืมนะคะ นี่นี่นี่ดูดูดูเหลืองนวลเชียวเหลืองนวลน่ากินมาก เหลืองนวลน่ากินมาก ขอบคุณค่ะเหลืองนวลน่ากินมากค่ะ สั่งได้เลยสั่งได้เลย ไปค่ะน้องหมิวแพ็คค่ะ
โอ้ทำนี้ไม่หลักเรียนยาว
ล่า ล่าสุดเพิ่มอีกสองลูกแล้วล่าสุดเพิ่มอีกสองลูกแล้วค่ะ เออเอา
อ่ะสี่โลสอง
อ่าลูกนั้นเขาก็เอานะ
เอานะ
เออเอาสองลูกนะ เพิ่มอีกสองลูกนะ
อ่ะรวมสองลูกเลยเอา
รวม
รวม
สองลูก
สองลูก
รวมค่ะ พี่วันถึงกับ save อะไรไว้นะคะ
save ชื่อไว้ค่ะ save ชื่อใน book bank ไว้เลย
ลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้ารายใหญ่
เรา เราจะได้ไม่ต้องมานั่งจิ้มเลข
อันนี้ อันนี้เพิ่งขายยังไม่ถึงเดือนนะ อันนี้เพิ่งขายทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สองพันหกร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ สองหกแปดแปด
เอาสองพันสี่พอละเราให้พี่เขาไปสองร้อยเท่าไหร่
สวย เดี๋ยวดูไปถึงที่บ้านเขาก็จะดีใจ เรียบร้อยค่ะสองลูกนะคะอันนี้
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เออมามาซื้อถึงหน้าบ้านเลยทุกคนดิฉันลดให้เยอะด้วย มาเลยมาได้เลยมาได้เลย
ลดไปสองรอบห้าร้อย
เออลดไปเยอะค่ะ ทุกคนมาได้เลย
ลูกใหญ่ด้วยเนาะ
ใหญ่แล้วปอกลำบาก
แต่ว่าเรามีคนปอกไง
มือปอกอยู่นี่
เมื่อกี้พ่อบอกว่าคนที่บ้านสมาชิกเป็นสิบใช่ไหมคะ
ก็ครอบครัวใหญ่
เอาไปที่เขาอยู่ชนบุรีค่ะ
ทางบ้านมีไม่กินอยู่คนเดียวคือลูกชายนอกนั้นกินหมด
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
นี่ทุเรียนทอด ถ้าใครที่ไม่ทาน
ทุเรียนทอดเอาไปฝากลูกชาย
ใครที่ไม่ไม่ทานทุเรียนลูกทุเรียนทอดทานได้นะคะกลิ่นมันไม่แรงอ่ะ มันอร่อย มันกรอบกรอบๆจัดการห่อให้พี่เขาด้วยนะลูก ไม่อยากไม่อยากลงคลิปเลยเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อซื้ออีกลูก เดี๋ยวเผื่อมี เดี๋ยวเผื่อมองดูไปดูมาลูกเอาพอแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
อีก อีกลูกหนึ่งไหมคะแม่อีกสักลูกไหมเอาพอแล้ว
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่จริง
แม่บอก แม่บอกพอแล้ว
เจอเราเจอที่มันแบบ
การนี้ก็กินไม่หมดละ
ปกติแล้วพี่ไปซื้ออะมันจะเจอแบบเปลือกหนา เม็ดในใหญ่
อ่า
แล้วมันหวานอย่างเดียวมันไม่ มันไม่เนียนอ่ะ มันไม่ละมุน
อ่า
แต่วันนั้นอ่ะมาสามสิบโลนั้นอ่ะกะว่าชิม
โอ้นะซื้อไปชิมเหรอคะ ซื้อไปชิมทีละสามสิบโลเออเลิศ
วันแรกผ่าได้ลูกเดียว โอ๊ยตายละ ไม่พอกันกิน เอาวันที่สองได้สามลูกค่อยชื่นใจ
ทุกคนอันนี้ก็มีออเดอร์นะคะกำลังจะส่งกำลังจะส่งของวันนี้ค่ะ
ชื่นใจ